วัสดีค่ะ มานอกเมืองอีกแล้ว จะไปเก็บยอดผักกาดใบกว้าง เมื่อกี้เดินเจองามงามค่ะ แต่พามาดูหอม มันเป็นหอมที่ไม่มีหัวนะคะ แต่หวานอร่อยแล้วจะมีเป็นหัวหอมอยู่ตรงนี้ อีกหน่อยค่ะ จะเป็นหัวเลย เป็นหัวหอมหลายๆหัวค่ะ อยู่ส่วนยอดโอ้โห นี่ดูสิเอ็นยืด เนี่ยงามจัง ไม่เจอเจ้าของเขาค่ะ ถ้าเจอจะขอตัด เพราะเดี๋ยวเขาจะเกิดขึ้นมาอีก งามจังเลย งามมากเลยเนี่ยค่ะ คราวนี้จะพา ข้ามได้ ข้ามได้สิ จะพาเดินไปเก็บยอดผักกาดใบกว้างค่ะ มันเยอะมากเห็นแล้วก็เสียดาย ดีกว่าปล่อยเอาไว้ ปล่อยไว้มันก็จะเป็นดอก เนี่ยเมื่อมีดอก นี่ท่อนฟืน ท่อนฟืน เมื่อมีดอก กลายเป็นเมล็ด ก็จะหล่นลงดิน แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ เหมือนผักกากรองเลยค่ะ ผักกากรอง กี่โมงแล้วไม่รู้ มีธุระสำคัญด้วย มันเยอะมากค่ะ ยอดผักกาดใบกว้างอ่ะ โอ้ดูสะระแหน่ สะระแหน่ค่ะ <laughs> เขาปลูก ว่าไงเจ้าแมว จะถึงแล้วค่ะ มันยอดงามมากเลย เพราะถ้าไม่เก็บเดี๋ยวเขามาถอนทิ้งอยู่ดีค่ะ ปีนี้งามมาก อากาศดี แล้วดูผักกาดหอมป่ากอเนี้ย บางทีได้ยินแว่วๆ เพราะว่ากังวลเกี่ยวกับดนตรีแล้วเพลงจะแทรกเข้ามาไงคะ ทำคลิปในแต่ละคลิป มันจะได้ยินแว่วๆเหมือนกับเสียงเพลงเสียงดนตรี ไกลเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผักกาดคืน ดอกเหลืองๆ นี่ผักกาดหอมป่า ตรงนี้ก็เยอะ ดูผักกูดค่ะ ที่มาทำคลิปเก็บน่ะ งามเลย งามงาม เนี่ยผักกูดแหละ งามจังเลย งามมากเลย ดูสิ ยังเป็นขดอยู่นะ นั่นน่ะค่ะ ผักกูดน่ะ ไหน ที่ยังมองเห็นที่เป็นขด อ้าว มองไม่เห็นซะแล้ว นี่ ที่เป็นขด ค่ะ ปีหน้ามาเก็บ นี่เป็นผักกาดเปรี้ยว ดูสิ งามมากเลยค่ะ เก็บกอนี้ไปก่อน นี่แหละค่ะที่จะเก็บ เก็บยอด ผัดได้เลยอะ ลวกได้ด้วย มันเป็นลื่นๆ โอ้ย นกพิราบ จะถึงแล้ว ผักกาดคืน อาทิตย์หน้าผักกาดคืนจะเต็มไปด้วยผักกาดคืน เอ๊ะ ไกลจัง จะถึงแล้วค่ะ นี่ถึงแล้ว อ้าว อ้าว นึกว่า วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ผักกาดคืนงามจัง นี่นะคะ มันคืน เก็บยอดนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ วางไว้ตรงนี้ เนี่ยค่ะที่จะมาเก็บ เดินมาเห็นเหมือนกับเยอะเยอะ เมื่อกี้อะค่ะ เหมือนเยอะ พอเดินมาจริงๆแล้วไม่เยอะ โอ้ย เก็บยอด เหนียวนะเนี่ย มันจะลื่นๆคล้ายกระเจี๊ยบค่ะ กินได้จริงๆนะคะ <laughs> คลีเวอร์ ตีนตุ๊กแก ผักกาดใบกว้างมันจะมีเส้นสีแดงอยู่กลางใบ ส่วนผักกาดใบเปรี้ยวค่ะ หรือ curly dog มันจะไม่มีเส้นสีแดงกลางใบ อย่างตรงเนี้ยมันอาจจะมองไม่เห็น แต่มันสังเกตง่ายใบมันจะไม่ หยักมากค่ะ โอ้ โอ้โห มันลื่น วาง <laughs> ต้องวางก่อนไม่งั้นหล่นลื่นค่ะน่ะมันจะเป็นเมือก เป็นเมือก แต่ไม่รู้ว่ายอด ผักกาดเนี่ยคนที่เป็นเกาต์ที่ปวดข้อค่ะ กินแล้วจะแสลงไหม อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ เอ้ย <laughs> นกตกใจเลย นกตกใจ เนี่ย ให้ดูกอนี้สิ โอ้งามจังเลย เนี่ยเริ่มจะมีดอกแล้วค่ะ โอ้ย ถ้าเห็นรองเท้าต้องขอโทษด้วย ขอโทษด้วยนะคะ รองเท้าก็มีแต่ขี้โคลน มันมีใบ นี่ เห็นไหมนี่เป็นอินเดียนสตรอเบอรี่ค่ะ ดอกสีเหลือง ถ้าสตรอเบอรี่ป่าดอกเขาจะเป็นสีขาว โอ้ กอเริ่มเลย นี่ยังเล็กนะคะ เคยมีกอใหญ่กว่านี้อีก ดูเผินๆแล้วเหมือนรูบับเลย วางก่อน ใบใช้ห่อได้ ใช้ห่อหมกได้ ลองเก็บไปห่อนะคะ นี่ กอนี้ โอ้หลายยอดเลย จะมีดอกแล้ว เออ นู่นค่ะ ตรงนู้น นี่เป็นนี้ อันนี้เป็นผักกาดขื่น เยอะแยะเลย อีกหน่อยจะเต็มไปด้วยผักกาดขื่น แบบนี้ค่ะ แบบนั้นน่ะ กินไม่ทันเลยแหละ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ นี่ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะเก็บไปลวก จะไปชิม แต่มันกินได้จริงๆ อย่าหล่นนะ นี่ นี่ค่ะ เท่านี้ เท่านี้แหละค่ะ เยอะเหมือนกันนะ เนี่ย <laughs> อุ้ย นี่ ลองเก็บไปชิมนะคะ กินได้จริงๆ โอ้ เห็นขา มองเห็นรองเท้าอีกแล้ว นี่ นี่ก็เหนียวแล้ว นี่ก็ยังไม่ได้มีเวลาเก็บไปต้มน้ำดื่ม ล้างสารพิษเลยค่ะ โอ้โห ดูสิ ต้นเนี้ยค่ะ ต้นเนี้ย garlic mustard เมเปิลก็ใบใหญ่แล้ว องุ่นป่า เนี่ย องุ่นป่าเริ่มมีช่อ เริ่มมีช่อแล้ว นั่นนะคะ ช่อ นี่ เนี่ย เดี๋ยวก็ได้มาเก็บองุ่นป่า ไม่มีแล้วดอกเมเปิล เปลี่ยนเป็นใบหมดแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณจริงๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็เยอะ เยอะ เยอะจริงๆ เยอะมากเลยอ่ะ ดูสิคะ สลอนเลยอ่ะ ปนกันมีผักกาดใบเปรี้ยวด้วย ตรงเหลืองๆนั้นก็เป็นผักกาดดอก เป็นดอกผักกาดคืน ถัดไปนั้นก็เป็นผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งเปรี้ยว ขอบคุณมากนะคะ นี่จบคลิปจริงๆ สวัสดีค่ะ